จากข่าว ที่เป็นที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็คือหุ้นที่ชื่อว่า STARK นะครับที่มีความหมายแล้วก็มีสิ่งที่นำมาจากคุณ STARK โทนี่ STARK จากเรื่อง Iron Man นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงไทม์ไลน์ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคนที่คุณรักนะครับในภาษาการเงินที่ผมนำมาแชร์แบบง่ายๆนะครับพูดในภาษาการเงินที่ง่ายๆเพราะว่าการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากนะครับทั้งนี้คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญการลงทุนแต่อย่างใดหรือไม่ได้เป็นการ blame บริษัทใดบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพียงแต่ว่านำเรื่องจริงแล้วก็เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นมาแชร์ให้กับผู้ที่สนใจฟังนะครับSTARK เกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็เล่าก่อนว่าธุรกิจตัวนี้นะครับเคยมีมูลค่าสูงมูลค่าก็คือว่า เอาพวกเกี่ยวกับราคาหุ้นแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆมารวมกันเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 60,000 ล้านบาท ซึ่งณวันนี้นะครับวันที่ผมอัดก็เป็นวันที่ 11 เดือนมิถุนายน 2566 นะครับมูลค่าตลาดลดลงเหลือประมาณ 2,000 ล้านบาทนะครับหายไปกว่า 58,000 ล้าน บาทนะครับไทยเลยทีเดียว เริ่มต้นก่อนนะครับบริษัทนี้นะครับเคยใหญ่ถึงขั้นเข้าในเซ็ตร้อย แล้วก็มีกองทุนเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปซื้อลงทุนมากมาย รวมถึงผู้ที่เป็น CEO นะครับก็มีชื่อเสียงในวงการ ธุรกิจพอสมควรนะครับเกิดจากอะไรนะครับ8ปีก่อน มันมีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าบริษัท Phil Dodger นะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทของอเมริกานะครับทำเกี่ยวกับสายไฟนะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจสายไฟฟ้าก็ ต้องการจะกลับประเทศก็จะขายธุรกิจนี้ให้กับประเทศไทยนะครับ โดยก็มีคุณคนหนึ่งที่สนใจชื่อว่าคุณ วรรณรัชนะครับซึ่งเป็นลูกชายเป็นทายาทคนโตของ กลุ่มเครือของ TOA นะครับโดยซื้อกิจการไว้ที่มูลค่า 3,000 ล้านบาทนะครับพอซื้อตอนแรกก็ดีเลยนะครับก็บริหาร จัดการบริษัท Phil Dodger เนี่ยอย่างดีเลยในปี 62 เนี่ยก็ได้กำไรเลยพอได้กำไรเสร็จก็มีแผนที่จะนำเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือเข้าเซ็ต แต่การเข้าตลาดหลักทรัพย์ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำเหมือนคนปกติเขาใช้วิธีการที่ชื่อว่า reverse takeover นะครับหรือที่เรียกว่าเป็น backdoor คือเข้าประตูหลัง คือไม่ได้ไปเสนอขาย IPO และมีคนมาซื้อเขาใช้วิธีการนี้ครับ เขาใช้วิธีการที่ชื่อว่าการที่ให้บริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับชื่อบริษัท SMM นะครับหรือหุ้น SMM หรือชื่อว่าสยามอินเตอร์มัลติมีเดียนะครับจำกัดมหาชนเนี่ยซึ่งชื่อย่อว่า SMM เนี่ยที่ทำเกี่ยวกับสื่อเนี่ย มาทำการซื้อกิจการนะครับก็คือซื้อหุ้นของตัว บริษัท Phil Dodger เนี่ยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ พอซื้อไปเสร็จก็เหมือนอารมณ์ที่บริษัทคุณอยู่ในตลาดอยู่แล้ว แล้วคุณก็ ไปเทคโอเวอร์อีกบริษัทหนึ่งเข้ามา ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปอยู่ในตลาดได้ แต่ทีนี้เงินในการซื้อเนี่ยมันไม่พอนะครับ เขาก็เลยทำการออกหุ้นกู้นะครับ มูลค่า 12,900 ล้านบาทนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเกิด dilution effect จนกระทั่งสามารถ ซื้อ SMM เนี่ยสามารถซื้อPhelps Dodge ได้ครบนะครับ คุณวรรณรัตน์ก็เป็น CEO ใหญ่นะครับได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จากการ take แล้วเนี่ยเป็น STARK นะครับ เหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ พอปี 2 มันก็ดำเนินธุรกิจมาแรกๆก็ดีนะครับ อยู่ในตลาดทรัพย์ก็ดีนะครับ มีตัวเลขที่สวยงามนะครับ ปกติ แต่ว่าเรื่องมันโป๊แตกตอนปี 2565 เมื่อ มีแผนการในการ กู้เงินสถาบันการเงิน รวมถึงการออกหุ้นกู้ขึ้นมาให้กับประชาชนทั่วไป โดยเขามีแผนว่าเขาจะทำการนำไปซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Leoni นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติเยอรมนีที่เขาทำเกี่ยวกับสายไฟในรถ EV แล้วก็สายไฟให้กับสถานีชาร์จ นั่นเองนะครับ แผนก็มาอย่างดีเลยไป take ปุ๊บจะไปลงทุนทำนู่นทำนี่ แต่ปรากฏว่าเมื่อขายหุ้นกู้ได้แล้ว เมื่อกู้เงินผ่านแล้วเนี่ยดีลนั้นก็ถูกยกเลิกไปซะอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรกับผู้ลงทุนทั่วไป แล้วทำให้ปีที่แล้วนะครับ ส่งงบช้า เมื่อส่งงบช้าก็แสดงถึงความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น ก็ถูกแขวนเป็นสัญลักษณ์ SP ในตลาดหลักทรัพย์นะครับทำให้เทรดไม่ได้ใน3เดือนนะครับ เหมือนปีนี้เลยเหตุการณ์ปีนี้เลย ต่อมานะครับ คุณวรรณรัตน์ที่เป็น CEO เนี่ยก็กรรมการแล้วก็กรรมการเนี่ยก็มีการลาออก หลายคนเลยแทบยกชุดเลย จนตอนหลังเนี่ยทางคุณวรรณรัตน์เนี่ยออกมาแถลงการว่าก็ยอมรับนะครับว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับงบการเงินบริษัท พอข่าวเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ที่ออกให้กับสถาบันการเงินหรือกองทุนต่างๆเข้าไปซื้อเนี่ยก็เริ่มกังวลรวมถึงคนที่ซื้อหุ้นกู้ก็คือบุคคลรายย่อยทั่วไปเนี่ยกว่า 2,000 ล้านเริ่มออกมาโวยวายที่ต้องการเงินคืนเพราะดูแล้วเนี่ยคุณเอาเงินไปคุณไม่ได้ไปทำในสิ่งที่พูดนะครับก็เลยเรื่องก็เลยบานปลาย มาถึงปีนี้ก็ส่งงบไม่ทันอีกเช่นเดียวกัน มูลค่าหุ้นก็ตกควบลงมา จากเดือนกุมภาพันธ์นี้อยู่ที่ประมาณ2บาทนะครับ พอถูกแขวนเหมือนกันกับปีที่แล้วเลย หุ้นก็ร่วงลงมาเหลือ 0.13 บาทในวันแรกที่ถูกแขวนนะครับ นั่นหมายความว่ามูลค่าหายไปกว่า 90% เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่บริษัทจะเจอต่อมาก็คือหนี้ที่สูงมากนะครับ จากหนี้หุ้นกู้กว่า 6,700 ล้าน หนี้ที่กู้ธนาคารอีก 8,600 ล้าน ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับส่วนผู้ถือหุ้นเองเนี่ยมีที่ 8,600 ล้านเนี่ย DE เขาก็สูงถึงประมาณ 1.8 เท่าเลยทีเดียว 1 2 กระแสเงินสดที่ค่อนข้างมีความผิดปกติเกิดขึ้น ปกติเวลาเราขายของนะครับ ลูกหนี้การค้าเนี่ยก็จะมีระยะเวลา 90 วัน 120 วันแล้วแต่ของบริษัทเขาเนี่ย ลูกหนี้นะครับสามารถจ่ายเงินได้ 300 กว่าวันนะครับ ก็คือเป็นปีกว่าที่คุณจะจ่ายเงินได้ทำให้กระแสเงินสดเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอามาหมุนในบริษัทได้นั่นเอง ก็ตอนนี้ก็เรื่องเนี่ยก็ถูกสอบสวนนะครับ เรื่องก็แดงขึ้นมาแล้วก็จากหลายฝ่ายที่เกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็น ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็กลต.เนี่ยก็เริ่มเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เรื่องถึงกรมบังคับคดีพิเศษนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้อะไรนะครับโทษทีครับเรื่องราวนี้สอนให้รู้อะไรสอนให้รู้ว่าบางครั้งการที่เราจะเข้าไปลงทุน ต่อให้หุ้นตัวนั้นบริษัทนั้นเนี่ย เคย เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับกองทุนใหญ่ๆเข้าไปเยอะ นะครับหรือ มีคนดัง เข้าไปซื้อหรือเข้าไปเป็นผู้บริหารเนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าหุ้นตัวนั้น จะดีจะมั่นคงเสมอไป นะครับคุณจะต้องดูให้ละเอียดมากๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำจาก2เรื่องนี้ก็คือ1ดูที่มาที่ไปของหุ้นตัวนั้นหรือบริษัทนั้นว่ามาอย่างไร การดำเนินธุรกิจเขาเป็นอย่างไร นะครับ แล้วงบการเงินที่ต้องไม่พลาดเลยคือ1เรื่องเกี่ยวกับเงินสดในการดำเนินงานเงินสดในการดำเนินงานก็คือว่า คุณได้เงินจากการเช่นคุณขายก๋วยเตี๋ยวเงินที่มาหล่อเลี้ยงกิจการคุณก็คือเงินที่คุณจะมาจากขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักไม่ใช่เงินที่มาจากการปล่อยกู้การไปขายหุ้นกู้การไปกู้เงินต่างๆมาอันนี้ถือว่า เป็นการทำธุรกิจที่ผิดพลาด นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดเดียวนะครับก็คือรู้ไหมครับว่าคุณมนรัตน์เนี่ยเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วการที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Stark เนี่ยเขาก็ ใช้ความชอบคุณโทนี่สตาร์กจากเรื่อง Iron Man นั่นแหละแต่ว่าตัดแค่คำว่า Stark Technology ออกมานะครับก็ทุกคนเข้าใจถูกต้องก็คือคุณวรรัตน์เนี่ยก็เอามาจาก Stark เนี่ยแหละนะครับโทนี่จากชื่อโทนี่สตาร์กในเรื่อง Iron Man นั่นแหละแต่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย จำคำของโทนี่สตาร์กในเรื่อง Avengers Endgame ไว้ประโยคสุดท้ายที่เขาพูดเนี่ยสำหรับนักลงทุนคนไหนที่ เสียหายนะครับหรือถือหุ้นไว้แล้วก็สูญเสียมูลค่าเนี่ยอยากให้ใช้ข้อคิดจากโทนี่สตาร์กในหนังเรื่อง Endgame คือว่าเขาบอกว่า ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสำคัญเลยนะครับว่าเราเสียอะไรไปบ้างแต่ให้สำคัญว่าเรายังเหลืออะไรอยู่บ้างเพื่อเอาไว้จุดนั้นแหละเอาไว้ต่อสู้ต่อไปนั่นเอง นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เจอกับผมคลิปหน้าผมนิษณากิจหนองคำ